เวฟเวฟเวฟ110ไอทำไมต้องของแท้หรือแม่บอกมา <laughs> เคสนี้เอามา เป็นตัวอย่างอาการไฟไม่ชาร์จถอดแบตแล้วดับคลิปนี้มีคำตอบ อันนี้เอามาเป็นเคสตัวอย่างอันนี้เป็นแท้ติดรถแต่มันหลวมแล้ว เราเปิดนะครับสตาร์ทดู แล้วมาดูที่แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวจะยกแบตนะครับยกเข้าขั้วลบออก เห็นไหม ไม่ดับนะครับรถไม่ดับ แล้วอีกตัวหนึ่ง ไม่ต้องยุดกันนะท่าน แล้วทีนี้เราจะมาดูอันนี้นะครับ อันนี้คือสวิตช์ที่ลูกค้าสั่งมา แต่ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะใช้ไม่ได้บางตัวใช้ได้แต่เรา test แบบนี้เลย นะ ว่ามันได้ไม่ได้อะ เสียบเข้าไปปุ๊บเปิดสวิตช์เปิดปุ๊บนะ สตาร์ทติดแต่มาดูขั้วแบต ยกขั้วแบตแล้วดับสำหรับ ชุดสวิตช์กุญแจธรรมดาเช็คแบบนี้ใส่เข้าไปแล้วถ้าถอดแบตแล้วดับใช้ไม่ได้ เอามาฝากเป็นทริคเล็กๆถ้าชอบก็เอามาที่อื่นดีกว่าก็พาไป ง่า